หมวย วันนี้เราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า
ว่าไง ที่ไหนอ่ะ
เรามีร้านเด็ดมาแนะนำเธออะแถวสุขุมวิทอะไปปะ
ที่ไหน เราจะติดไหมล่ะแก
อืม
สุขุมวิทนะไกลอยู่นะ
วันนี้เหรอวันเสาร์นะน่าจะไม่ติดนะ
อืม โอเคแต่ว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีจะรู้สึกปวดฟันอ่ะ
ดีไหม แกปวดฟันเหรอ
อืม
อย่างนี้ต้องไปหาคุณหมอนะ
หรอ
ไปหาคุณหมอดีกว่าวันนี้
ฉันก็กลัวอยู่ดีแหละแก
แกจะกลัวอะไรที่นี่เขาโอเคเลยนะศูนย์ทันตกรรมเขาอะข้างล่างอะ
อืม
ไปด้วยกันดีกว่า วันนี้
ได้ได้แต่ว่า
เดี๋ยวยังไงแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวข้างล่างกันเดี๋ยวลงไป
เออ ได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างล่างเลยละกัน
ดีไหม เนาะเราค่อยไปกินข้าวกันโอเคปะ
ได้ได้ได้
โอเคเนาะ
ได้จ้ะ
โอเคเจอกัน
แกฉันปวดฟันอ่ะ ฉันกังวลมากเลยนะกลัวหมอเขาจะมือหนัก
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บรับรองเนี่ยเพิ่งไปอุดฟันมา ดีอย่างนี้เลยเครื่องมือทันสมัยมาก
อืม ต้องทำอะไรบ้างอะแก
นี่นะเขาขั้นตอนแรกเลยนะเอ็กซเรย์ที่นี่เขามีห้องเอ็กซเรย์ด้วย
แล้วเอ็กซเรย์เราต้องทำยังไงต่ออ่ะ
เอ็กซเรย์นะคุณหมอเขาก็จะเอาฟิล์มของเธออะ เอาไปดูเพื่อที่จะดูว่าตรงนั้นอะ
อืม
ฟันคุดของเธอมันขึ้นมาหรือยัง
อืมอืม
อย่างนี้ก็ไม่บวมนะ กำลังได้โอเค
เออโอเคงั้นฉันจะลองดู
อืม ได้ไป